สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าส่งปืนมาให้ซ่อมอีกแล้วนะครับ คือตัวเนี้ยลูกค้า ซื้อ นะครับมาแล้วก็มาประกอบเองนะครับ ถามว่ามันยิงได้ไหมมันยิงได้ครับ มันยิงดีเลยแหละ แต่ว่า ลูกค้าไม่พอใจตรงที่ว่ามันมีปัญหาครับ เรื่อง เวลาสไลด์อะครับ สไลด์ไปเนี่ย สไลด์ไปแล้วครับ ท่อมันแกว่งครับ มันยิงไม่ตรงนะครับ แล้วก็เวลามาสไลด์กลับเนี่ย ท่อนอกมันหลุด มันจะขยับหลุดไปเองนะครับ ขยับหลุดไปเอง แล้วก็ hammer pad ไม่ได้ใส่มานะครับ เดี๋ยวเราใส่ให้ไป แล้วก็ ไกเปลี่ยนนะครับบอแม็กนะครับ แต่ว่า hammer แข็งมากครับ แล้วก็ไกลึกมากครับ รอบมันเหลือเยอะมากเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้ไป เดี๋ยวเราถอดดูข้างในกันครับ เดี๋ยวขอถอดแป๊บครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ใส่ช็อตมานะครับ ช็อตเนี่ย ไม่ได้มีบ่ารองมาให้นะครับ ถ้าเรียงเงี้ยผมว่าโอกาสที่ยางมันจะปิ้นเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็หาพลาสติกมาลองคั่นไว้ไม่ให้ยางมันปิ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย นี่มีรอยขูดแล้วเห็นไหมครับ ซูมให้ดู เห็นไหมครับ มีรอยขูดแล้ว ตัวนี้ครับ ขูดกับตัวนี้ อาจจะต้องแต่งหลบ หน่อยครับ นี่ หัวน็อตอาจจะต้องแบบ ฝนหัวให้มันบางลงอีกนิดนึงนะครับ เวลาสไลด์มันถอยมันจะได้ไม่โดนนะครับ แล้วก็นอกนั้นครับชุดในก็น่าจะเป็นเดิมๆครับของมารุอินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ชุดบน แล้วก็ถอดล้างทำความสะอาด fitting ใหม่นะครับ ชุดล่าง นะครับ ก็ เสร็จก็น่าจะ test อีกประมาณสัก ให้มันจบๆให้มันชัวร์ๆก่อนก่อนที่จะส่งกลับนะครับ ที่ลูกค้าเปลี่ยนไปก็น่าจะมีกด hop นะครับ ท่อ โค้งสูบนะลูกสูบน่าจะเป็นลูกเดิมนะครับ guide rod ก็น่าจะเดิมนะ แล้วก็สปริง สปริงค่อนข้างที่จะแข็งแข็งมาก แข็งมากครับเนี่ย แข็งเกินนะครับ นี่ ท่อฮะ เขาบอกว่าเวลายิงแล้วมันจะหลุดนะครับหลุด แล้วก็มันก็ขูดเดี๋ยวเรา balance ใหม่ไว้นะครับ นี่ครับ ปัญหาที่มันขูดนะครับ จริงๆมันถ้าถ้าถ้ามันนิ่งอย่างเงี้ยครับ ข้างอ่ามันตรงแล้วมันนิ่งเนี่ย มันจะแม่นขึ้นแล้วก็ การขูดมันจะน้อยลงครับ นี่ก็เริ่มมีนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ถามว่า ใช้ไปนานๆมันก็เป็นเป็นรอยได้ครับถ้ามัน balance แล้วมันก็มันก็ยังเป็นได้นิดนึง ถ้าตรงไหนที่มันตกใช้ไปนานๆแล้วปลายมันตกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นได้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปถอดล้างทำความสะอาดเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูดีกว่า เรียบร้อยครับแกะเรียบร้อยแล้วครับเอ่อเดี๋ยวเราไปล้างเอาคราบน้ำมัน เอาคราบเหนียวเหนียวน้ำมันออกให้หมดนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดใหม่นะครับผมเจอปัญหาหนึ่งครับคือปัญหาที่เวลายิงแล้ว ฮอปมันลูกมันมุดบ้างเหินบ้างที่ลูกค้าส่งมานะครับ ปัญหาคือเสาเสาหักครับเสาตัวนี้ เสาเนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีเสาอยู่ เนี่ยครับมันจะเป็นเสาตรงนี้ ผมซูมให้ดู เนี่ยครับเห็นรอยหักไหมครับตรงนี้ มันหักไปครับเสามันหักไป นะครับพอเวลามันหักไอ้ตัวนี้มันจะขยับ ขยับได้นิดหน่อยมันขยับได้นิดหน่อยบางทีปรับแล้วมันขยับได้ครับ แล้วก็อันนี้ผมล้างท่อแล้วแล้วก็ซีลลมเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะต้องเจาะ ใส่เสาใหม่ครับ เจาะใส่เสาใหม่ แล้วก็ประกอบ ครับ ก็คืนนี้น่าจะต้องถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ ชุดลั่นไกก็เป็นชุดลั่นไกเดิมนะครับมารุอิ นะครับชุดลั่นไกเดิม ไก ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องถอดล้างหมดเลยนะครับเพราะมันมีเศษดินอยู่ โอเคครับปัญหาที่เราเจอก็มี ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับล้างทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็ เจาะนะครับเจาะใส่ ตัวหนอนใหม่แล้วนะครับ ทีนี้เวลาปรับมันจะ ได้ไม่ขยับเวลาตอนยิงด้วยนะครับ ตัวนี้แต่เหลือ balance ครับเรายังไม่ได้ทำ นะครับ แต่เราเจาะแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลอง balance ดูก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมไป balance มาแล้วเนี่ยครับ เราลองใส่นะ นะครับ ล็อก โอเคครับลองดูครับ มันไม่ขยับแล้วนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ตรงแล้วนะครับ แน่นแล้วนะ โอเคครับ มา balance เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยครับ อันนี้ปืนเดิมๆนะครับ เดิมๆนะเหมือนว่าจะเป็นปืนใหม่ด้วยแต่เวลาเจอ สปริง hammer แข็งเข้าไปเนี่ย อ่า เริ่มสึกแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ แต่ว่าผมเปลี่ยน อ่าตัดสปริงแล้ว ให้ hammer มันนิ่มขึ้นครับ แต่ว่าให้มันยังตีแก๊สได้นะ ให้มันยัง ตีแก๊สได้อยู่ถ้านิ่มเกินเนี่ยมันจะต่อแก๊สไม่ค่อยไม่ค่อยไหวครับ โอเค นี่เลยครับนี่เราก็เว้าหลบ เว้าหลบให้แล้วนะครับ ผมให้ดู นี่ตรงนี้ เนี่ยครับ แต่งหลบให้ละ เจียบ่าออกให้แล้วนะครับ มันจะได้ไม่มาขูดตรงนี้ข้างบนตรงนี้ฮะ นี่ ร้อย แหนบสามชายเราไม่ได้ไปดัดมันนะครับเอาสภาพเดิมเลย คือ แหนบสามชายเรา standard โรงงานเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาได้ดัดมาไหมนะ นี่ฮะโอ้ คงสภาพนี้ไว้เลย เรียบร้อยครับชุดล่าง เสร็จแล้วไขน็อตอีกตัวก็เสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วครับชุดล่างเดี๋ยวเรามาประกอบชุดบนกันเลยครับ อันนี้มันหลวมมานะผมล็อก ให้มันแน่นไปแล้ว ยิง ในลูกสูบไม่ต้องแต้มเยอะนะฮะนิดเดียวพอ ที่ผมแต้มในลูกสูบเพราะว่าโอลิงเนี่ยมัน หมุนยากผมก็เลยเอาในนี้เลยดีกว่า โอเคครับ โอเค ลื่นอยู่นะครับใช้ได้เลย เทอร์บีนิดนึง โอเคครับ อันเนี้ยของเดิมมามัน เราไม่ได้ใช้นะครับเราใส่เป็นพลาสติกตัวนี้แทน ผมซื้อมาจากร้านเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะผมจำไม่ได้แล้วมันคือตัวอะไรแต่มันพอดีเลยนะครับ พอดีเลยก็เอาอันนี้ใส่ เดี๋ยวเอาอันนั้นของเดิมคืนลูกค้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกนิดนึง เรียบร้อยครับชุดบนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแก๊สสิบสองนะครับ ดูครับ หมดครับแก๊ส โอเคครับเดี๋ยวผมไปเทสวิธีลูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เช็ดภายนอกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมส่งกลับให้ลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อย